สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกันกับแนวทางหวยลาวสตาร์และก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี เช่นเคยนะครับงวดประจำวันที่ สิบเก้า นะครับกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวานนี้เนาะก็ยังดีกลับมาได้นะครับพี่ๆยังมาสายรูดสองรอบเลยเจาะไม่มานะครับ หวยลาวสตาร์นะครับให้ศูนย์กับสี่ผลที่ออกเจ็ด สามศูนย์กับหกสองใครรูดที่ศูนย์เข้าไปที่สามศูนย์ รอบ วี ไอ พี ให้หนึ่งกับเจ็ดผลที่ออกหนึ่ง แปด ห้ากับ หก เจ็ดนะครับพี่ของเรา ไม่มีเนาะหก เจ็ดนะครับใครเอาเจ็ดไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หก เจ็ดนะครับ ก็มาสายรูดทั้งสองรอบเลยนะครับพี่ๆสายเจาะไม่มาเนาะ ส่วนแนวทางวัน ที่สิบเก้านะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ วันที่สิบ เก้านะครับให้ไปที่เลขเก้ากับ เลขห้า รูดไปที่ เลขห้านะครับผม ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสามนะครับ สามตัวให้ไปที่ ห้า เก้าสองนะครับ ผมชอบเก้าสองนะครับพี่น้องก็เลยให้เก้าสอง สามตัวนะครับพูดถึงสามตัว ห้านี่ผมยังห้าสอง ห้าสามนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับลาวสตาร์ส่วนในรอบ วี ไอ พี ในรอบ วี ไอ พี นะครับผมได้เลขศูนย์ กับเลขสี่ รูดไปที่เลขศูนย์นะครับ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สี่ศูนย์ สี่เจ็ด สี่แปดนะครับ สามตัวนะครับให้ไปที่ สี่ศูนย์แปด นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับก็ขอให้ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมในค่ำคืนในค่ำในตอนช่วงบ่ายเนาะจะไปค่ำคืนแล้วนะครับพี่เนาะก็ขอให้แนวทางปังๆเฮงๆก็แล้วกันนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ